พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแม่แจ่มมาขายไส้กรอก ฝนก็ตกห่ำ เอ้ยแต่ว่าเป็นจั่งซี้ ไส้กรอกก็เต็มลาวอยู่เนี่ย เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วบัดนี้เอ้าแม่กับลูก ฝนมาดีแท้ไหลสะสะอยู่ นี่เด้อค่ะพี่น้อง พามาชม พามาชมหยังก็หอม ไก่น้อย ไก่ตัวเล็ก
ไปชมดอกไม้ กับโคมไฟ
อันนี้คือวัดกูเด้อพี่น้อง วัดกูอำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นเด้อค่ะ
ดอกไม้ก็มีหลายหลายแต่ว่าดอกไม้อันนั้นล้มไปละ
ไปไก่น้อยสิพาเที่ยว อธิบายไปหอมเดินออกหน้า
อันนี้คือสวนดอกไม้
อันนี้คือสวนดอกไม้พะนะพี่น้อง
มันเทียนตั้งแต่
เออเพิ่นสิตั้งเทียนไว้ในนี่แม่นบ่ ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิจุดบักอย่างงามแม่นบ่ จุดขึ้นก็สิเป็นแสงสี สีเหลือง สีเขียว สีสารพัดสีพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยพามาชม
เพิ่นทาดอกไม้ไว้เพิ่นทาดอกไม้ไว้นำต้นมันนี่
เออ
อันนั้นก็ล้มไปแล้ว
อันนั้นก็ล้มไปแล้วพะนะ <laughs> ไก่น้อยข่อยล้มไปแล้ว <laughs> โอ้ย งามหลายพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ทันได้จุดเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นจุดขึ้นมานี่มื้อนี้ฝนตกแรงหลาย ถ้าแม่นฝนบ่ตกแรงก็ปานนี้ก็เพิ่นคือสิจุดให้เป็นแสงสีให้เบิ่งแล้วล่ะค่ะ
โคมไฟ
อันนี้คือโคมไฟนะคะ
โคมไฟโคมไฟ
พี่น้องเห็นกูบ่คะ
หม้องนี้ก็มีเทียนอยู่นำ
ทางนั้นสิเป็นกู สาธุเด้อ ผู้ขาขออนุญาตถ่าย
ชมนำอยู่นี่ล่ะ
ไปลงโซเชียลเด้อ
นี่
สวยมากเลย ทำไมสวยอย่างนี้
ผมล้ม
หอม
สงสัยอาจจะฝนตกแห้งแล้วมันเลยล้มเนี่ยนี่
สวยมากเลยหอม หอมมาทางนี้หอม
อันนี้ก็มีเทียนกัน
อันนี้ก็มีเทียนคือกันไก่น้อย ไก่น้อยเดินหน้าสิไก่น้อย เดินข้างหน้าเลย อันนี้ก็มีเทียนคือกัน อันนี้ลูกโป่งเพิ่นยามมื้อแลงก็เป็นแสงไฟเด้พี่น้องเพิ่นสิเอาไฟฟ้าใส่ในหั้น หลอดไฟใส่ในหั้นข้างล่างเพิ่นสิเป็นเทียน
แสงสี ดอกไม้
ไก่น้อยข่อย นางเป็นไก่ โอ้หอมหอมหอมทั้งนี้เบิ่ง
ป้าดอก
สวยงามมาก เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกัน
โคมไฟแตงโม
โคมไฟแตงโมก็มีไก่น้อยข่อยว่า หอมไปทางนี้หอม สวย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  จ้ะ
เอ้ยดอกไม้ไงแต่ ดอกมันหายไปไหน
อันนี้เขาเรียกทุ่งอะไรเนี่ย ทุ่งดอกไม้เหรอ ทุ่งดอกไม้เทียน โอ้ยงาม
แล้วไปหอดฝุ่นฟังนี่เอาฟังนี่ อันนี้คือยาวไปเลย
ยามเพิ่นเป็นนั่นงานกูเด้อพี่น้อง งานกูเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบอลังการคักกว่านี้เนี่ย มีแต่คนมาถ่ายรูป
โคมไฟมือหนึ่งกระลุดลงมาอีก
จุดเทียนขึ้นมานี่ สวยงามมาก สวยงามมาก หอมถ่ายรูปบ่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เดี๋ยวถ่าย YouTube ก่อน
อยู่น้ำมือนี่
ต้นไม้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเด้อพี่น้องบ่ล้มจักเที่ยนี่
ข้างหลังเขาก็มีด้วย
สวยงาม ข้างหลังเราก็มีใช่ไหม นี่คือหน้างานพี่น้อง
ข้างหลัง
พูดประตูโค้งเขา ยายแจ่มไข่ใส่กรอกอยู่หม่องพุ่น มื้อคืนเหลียวมางามคักงามแน่
ข้างหลังมันจะมี
มีเลขนำเด้นั่นหอม พี่น้องเป็นทางย่างลงมาแต่ถนนใหญ่
อุ้ยลูกปลา
ย่างลงมาทางนี้ก็ได้
ลูกปลาถึงหัวใจกับมี่
รูปปลาถือหัวใจก็มีใกล้หน่อยค่อย ยังไงรูปปลาถือหัวใจ สวยงามมาก สวยงามมากจ้า
เดี๋ยวเราพาเดินไปทางนี้กัน
เนี่ยไก่น้อยค่อยว่าเดี๋ยวเราพาเดินไปทางนี้พะนะ ไป แล้วเราจะออกทางโน้นได้ไหม
ได้
ออกได้ใช่ไหม
อุ้ยทำไมลูกนี้สวยจัง
หินไหมพี่น้อง น้ำแฉะทางนี้หอม
น้ำฝนตกมาน้ำจะไหลออกมา
ไป น้องหอม ไก่น้อยข่อย